Bvlgari ปล่อยภาพนาฬิกาที่ทำร่วมกันกับลิซ่าออกมา ส่วนในเกาหลีใต้เองนะครับ ชมหนักมากว่าหุ่นสวย ดึงสายตาไปหมดเลย และคลิปนี้สนับสนุนโดยกาแฟนาคินหอมหวนชวนดื่มส่งร้อนก็ดีส่งเย็นก็ได้ เป็นกาแฟโรบัสต้าเพื่อสุขภาพ สกัดจากธรรมชาติเลอค่าแบบพรีเมียม ด้วยสารสกัด 10 ชนิด ทั้งอะเซโรลาเชอรี่ราชินีแห่งวิตามินซีที่จะช่วยสร้างคอลลาเจน และเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ด้วยแอลคาร์นิทีน น้ำมันมะพร้าว อินูลีน ชาเขียวกระบองเพชร ลูกซัดถั่วขาว และส้มแขกป๊าดใส่หลายคักกาแฟนาคิน 1ห่อบรรจุ 10 ซองพร้อมโปรซื้อ 1 แถม 2 390 บาทส่งฟรีนำสั่งโหลดสูโอ้ยจบ bb ลิซ่าหรือว่า Bvlgari Bvlgari Lisa Watch Edition มานะครับ ภาพสวยมาก และมันก็มีความหมายโดยรวมว่านาฬิกา Bvlgari เรือนนี้สามารถใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านพักผ่อนไป hang out จนเมาแอนาฬิกาเรือนนี้ก็ยังอยู่ แถมภาพ HD นะครับ ภาพนี้โอ้โห ตีนสวยมาก สวยกว่าหน้าฉันอีก <laughs> ไม่ได้โชว์ให้ดูแค่เท้าเด้อ ดูมือด้วยเด้อแหวนฉ่ำๆ3วงนั้นรวมกัน 300,000 กว่าบาทเด้อซูเด้อบ่แม่นว่าสิเอามือไปจับพื้นจับแป้นฟรีๆเด้อเบ็ดเสร็จนะครับรวมข้อมือข้อแขนรวมกัน 700,000 เด้อทั้งนี้นะครับจากภาพโดยรวมนะครับน่าจะสื่อประมาณว่าเครื่องประดับของ Bvlgari และก็นาฬิกา Bvlgari เรือนนี้สามารถใส่ได้ทุกโอกาสเป็น everyday look ได้เลยค่ะสาว แถมนาฬิกาลิซ่านะครับรุ่น limited ก็ได้ PR ก่อนวางขายด้วย ไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วที่โปรโมทนาฬิกาลิซ่าแต่ว่าไม่มีนาฬิกาจะขาย เพราะว่านาฬิกาชิงโซเอาเอ๊ะว่าเวจังเลย ฉันโปรโมทอะไรไปเนี่ย <laughs> ของไม่มีขายแล้ว <laughs> รอบนี้ก็เลยมาแก้มือใหม่ แถมรอบนี้นะครับเปยมาตั้งแต่ต้นปี และก่อนที่จะวางขายในเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป พร้อมกับการ PR จาก Bvlgari และที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากนาฬิกาจะสวยแล้ว ภาพชุดโปรโมทคือสวยมาก มีความเป็นสตรีสูงมาก โดยเฉพาะชุดเดรสสีฟ้าคือสวยจริง เห็นแล้วก็แบบตั้งเป็นวอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์เลยทีเดียว ส่วนรูปชุดสีขาวนะครับ ประดับประดาด้วยฟองน้ำกันกระแทก ประมาณว่าไป hang out มาชนนั่นชนนี่ก็จะมีฟองน้ำชนกันหน่อย <laughs> ชุดนี้ก็คือสวยจริงเหมือนกัน ถ่ายจากนอกกระจกนะครับ อันนี้ก็จึ้งมาก ดูเป็นผู้หญิงแบบเลอค่ามาก สะกดมากๆ แถมการ acting ของหน้าเธอนะครับ คือดีมากภาพนี้ผมเป็นภาพหนึ่งที่ชอบมากๆ มองแบบว่ามองฮานูยูเตะนี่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  Bvlgari Bvlgari อย่ามองแต่หนูไรสื่อสาป๊าดสวยคักไม่สู คนสวยถ่ายกงไหนก็สวย ถ่ายกับกำแพงบ้าง ถ่ายกับหน้าต่างบ้างโซฟาบ้างคือจบแม้เท่านั้นยังไม่พอนะครับลิซ่าก็ยังมาโพสต์บนอินสตาแกรมด้วย ตอนที่เธอนั้นอยู่ที่สมุยไปนั่งริมทะเล เป็นการโปรโมทภาพนาฬิกา Bvlgari BB Lisa Edition กับบรรยากาศสวยๆชิลๆที่บ้านเราลงอินสตาแกรมด้วย สวยเนาะคนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งโตยิ่งสวยแถมชุดเนี้นะครับก็ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้มาก กางเกงแบรนด์ X Studios ตัวละแสน มีความเป็นพีระมิดดูเก๋ดี แต่มันก็คือสินางยากอยู่เนาะสูเนาะมันสิตำดากงองปะเนาะ <laughs> แต่มันคือสวยไงคือจบว่าไม่ได้ <laughs> ส่วนเครื่องประดับนะครับก็ไม่ได้มีแค่ Bvlgari นะครับมีแหวน Bvlgari ด้วยราคา 24,000 เหรียญก็เกือบประมาณ 900,000 บาทแหวน 900,000 นาฬิกา 300,000 สร้อยคล้องเอวคล้องใจก็ 370,000 รวมลุคนี้แบบชิวๆโอ้เป็นล้านและใดๆคือภาพเซตสมุยนี่นะครับอลิส manager ของเธอเป็นคนถ่ายคือถ่ายสวยเลยถ่ายสวยกว่าที่เคยถ่ายลง PR สมัยนู้น <laughs> คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วสำหรับอลิสนะครับ manager ของลิซ่าในส่วนของเกาหลีใต้เองนะครับต้องบอกว่าทำข่าวกันอย่างรวดเร็วแถมสื่อเองก็ยังชมหุ่นของเธอแบบหนักมากคือสวยจริงจึ้งจริงหุ่นดีจริงจนสื่อเองนะครับไปเอาคอมเมนต์ของคนเกาหลีเนี่ยที่ชมหนักๆเอามาเขียนข่าวเลยเขาบอกว่าลิซ่าน่ะเวลาไม่มี fat ไม่มีหน้าท้องคือจึ้งมากขนาดเธอนั่งท่านี้โน้มตัวไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ยังไม่มีไขมันเลยเรียกว่าอิจฉากันสุดๆเลยทีเดียวครับและสื่อในเกาหลีใต้เองนะครับก็จะชมลิซ่าว่ามีหุ่นที่เพรียวบางคือหุ่นดีมากจนดึงดูดสายตาของเราไปได้อย่างรวดเร็วเห็นรูปนี้ปั๊บคือมอง LS ก่อนเลยคือสวยมากนั่นคือสิ่งที่สื่อเกาหลีใต้นั้นชมมา 3 มิถุนายน 2024 บนสื่อทางการของ We Are Loud Official นะครับของลิซ่าเองก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยนะครับเขาบอกว่าการร่วมงานกันครั้งนี้นะครับเป็น Exclusive Campaign สำหรับ BB X Lisa BB ก็คือนาฬิกา Bvlgari รุ่น Bvlgari นะครับส่วน CEO ของทางแบรนด์ Bvlgari เองอย่างคุณเจสซี่บาบินนะครับก็ออกมาอวยด้วยอันนี้คืออวยหนักจริงใครจะยังไงก็ไม่รู้นะใครจะพิมพ์ยังไงยังก็รู้สื่ออื่นว่าไงก็ไม่รู้แหละคุณบาบินนี่อวยหนักจริงไม่สนสิ่งใด <laughs> เขาบอกว่า Bvlgari ร่วมงานกับลิซ่าในแคมเปญนาฬิกาใหม่ด้วยสุดยอดโมเสกจากเปลือกไข่มุกงานนี้เป็นงานระดับ masterpiece ที่ทำด้วยมือพร้อมกับความงามของไอคอนแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างลิซ่า ส้มดีเป็นปบมือมาสู่ซูซิล่ออีกอย่าง <laughs> ก็คืออวยเต็มมากใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้แหละเขาก็จะอวยแล้วก็อวยมาตลอดโดยไม่ได้สนใจสิ่งใดใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็อกแตกตายไปเลยบ่ได้สนบ่ได้งืดมาดามงดราม่าหน้า IG ของเขาเนี่ยเขาด่านะจ๊ะส่วนหนึ่งที่คุณ CEO นะครับอวยหนักนอกเหนือจากว่าจะได้ร่วมงานกันในฐานะ Global Brand Ambassador แล้วในหลายๆโอกาสเขาก็ได้พูดถึงวิดีโอคอลกันในส่วนของงานและก็เรื่องอื่นๆนั่นจะเป็นเหตุผลให้คุณบาบินมักจะพูดถึงลิซ่าในด้านพลังบวกแบบบวกบวกอยู่เสมอและยิ่งถ้าลิซ่านั้นไปงานไหนของ Bvlgari หรือไม่เกี่ยวกับ Bvlgari บางทีก็ไม่เกี่ยวเลยคุณ CEO ก็มักจะนำภาพของเธอเหล่านั้นนะครับมา repost มาพูดมาเล่าให้ฟังว่าเก่งนะผู้หญิงคนนี้เก่งนะมีความ talent เยอะมากมีพลังงานบวกค่อนข้างดีแล้วก็เป็นมิตร friendly อะไรเขาก็ว่าของเฮียเข้าไปซึ่งบางงานเนี่ยนะครับก็มีแขกเหรื่อคนอื่นๆที่ไม่ได้มีลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador คนเดียวแต่ว่ามีคนอื่นด้วยเขาก็อวยลิซ่าแบบออกหน้าออกตาแบบสุดฤทธิ์ด้วยเหมือนกันและคุณบาร์บี้ CEO ของ Bvlgari นะครับก็เคยพูดเอาไว้ว่าทำไมถึงเลือกลิซ่าเขาเคยพูดเอาไว้ประมาณว่าทางแบรนด์ Bvlgari เองเฝ้าดูเฝ้าติดตามลิซ่ามาตั้งแต่ช่วงเดบิวต์ใหม่ๆเขาเล็งเห็นเลยว่าลิซ่านั้นมีศักยภาพ มีความโดดเด่น และก็มีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆ เป็นเอกลักษณ์สำหรับเธอ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีความสง่างามในตัวของตัวเองอีก ซึ่งมันสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับทางแบรนด์ Bvlgari เป็นอย่างมาก ทางแบรนด์ก็เลยเลือกเธอเป็น Global Brand Ambassador ของ Bvlgari มาจนถึงปัจจุบันครับ นาฬิกาลิซ่านะครับที่ทำร่วมกันกับ Bvlgari ในฐานะ Global Brand Ambassador ใช้ based on Bvlgari Bvlgari แต่ว่าดีไซน์แบบ Special Limited ต้องซื้อเก็บ Edition 1,500 เรือนทั่วโลก ราคาก็น่ารักด้วยมีตั้งแต่ 200,000 กว่าไปจนถึง 300,000 ต้นๆผ่าน 2 ขนาดหน้าปัดทั้ง 23มิลลิเมตรจำนวน 400 เรือน และก็ขนาด 33มิลลิเมตรจำนวน 1,100 เรือนสนนราคาของ 33มิลลิเมตรอยู่ที่ 7,800 ยูโรหรือประมาณ 300,000 บาท และดูเหมือนว่านาฬิกานี้จะขายหมดอย่างรวดเร็วอีกเช่นเคย
Was sold out in just 2 months, which
นาฬิกาลิซ่ารุ่นที่ 2 นะครับ BB Lisa ฉบับแม่ค้าที่ผลิตแบบ limited ต้องซื้อเก็บ edition นี้ลิซ่ารังสรรค์และก็ร่วมออกแบบทุกขั้นตอน พร้อมกับส่งส่วนหนึ่งของชีวิตเธอที่เธอนั้นชอบมากที่สุดเข้าไปอยู่ในนาฬิกานี้ด้วย นั่นก็คือดอกเอเดนไวส์และนอกจากจะมีดอกไม้เอเดนไวส์แล้วนะครับ ก็ยังมี Mother of Pearl หรือเปลือกหอยมุกจำนวน 400 ชิ้น ตัดแปะตัดแปะตัดแปะใส่ลงไปใส่ลงไปเทิงหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งมุกเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งสตรีเพศ พลังมัมเลย พลังหญิงเลย สวยไม่พอนะครับ สายมูเขาก็ว่ากันว่า Mother of Pearl หรือว่าแม่ของมุกใดๆเนี่ยมันจะเสริมความโชคดี เสริมโชคลาภแถมป้องกันเหตุอาถรรพ์และก็เสริมความรักให้สมหวังทุกสิ่งดีงามทุกอย่างดังนั้นในงานแต่งงานนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่เขามีความมูความเชื่อเหล่านี้นะครับก็คือสร้อยมุก เพราะเขาเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตหลังแต่งงานนั้น happy ending นั่นเอง ฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้นะครับนอกจากจะเป็นนาฬิกาที่มีความเป็นเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ที่โด่งดังมากๆ และก็สร้างชื่อให้กับครอบครัวของ Bvlgari มาตั้งแต่ปี 1977 ที่ดีไซน์โดยโจลอนเจนตา ตัวเรือนเองก็มีความทันสมัย และก็แฝงไปด้วยความคลาสสิกอย่างมาก มันจึงเหมาะมากๆ ที่คุณผู้ชมนั้นจะซื้อไปใส่ใน everyday look แบบซูมือเซเว่นใส่ไปเลยสวยจึ้งแบบไม่ต้องเลือกโอกาส และหลายคนเองนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมลิซ่าไม่ค่อยมีคอลเลกชันพิเศษกับแบรนด์อื่นเลยทำไมมีแต่ Bvlgari นะแต่ที่เธอนั้นก็อยู่ Celine มาตั้งหลายปี แต่ว่าไม่มีงาน collab ที่แบบว่าเป็น งานของเธอร่วมกับแบรนด์ดังๆเลยทำไมมีเฉพาะใน Bvlgari อันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Bvlgari ถึงแม้ว่าจะเข้ามาอยู่ในใต้ชายคาของ LVMH ตั้งแต่ปี 2011 ก็จริง แต่ทว่า Bvlgari นั้นก็ก่อตั้งมาโดยน้ำพักน้ำแรงของตระกูล Bvlgari ที่ยังยึดถือความเป็นอิสระในการทำแบรนด์ในองค์กร ถึงแม้ว่าจะมีการเสนอขายหุ้นทั้งหมดจากเครือ Bvlgari ที่มีนาฬิกา Gerald Genta และก็ Daniel Roth อยู่ด้วยนั้นให้กับ LVMH ก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าการบริหารทั้งหมดนั้นจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าตระกูล Bvlgari นั้นมีหุ้น มากเป็นอันดับ 2 ของเครือ LVMH รองจากตระกูลอาโนนั่นเอง ส่วนสัดส่วนเท่าไหร่ผมไม่ทราบ และด้วยความที่มีเอกสิทธิ์เอกเทศมีความอิสระในการทำงาน ในหลาย ๆ เหตุการณ์เราจะสังเกตได้ว่าทางแบรนด์นั้นกล้า fight กล้าพูดมากกว่าแบรนด์อื่นๆเท่าที่เราเคยเห็นมา สังเกตได้ง่าย ๆ ที่จีนนะครับ ตอนนั้นที่ถล่มลิซ่าเรื่อง Crazy Hot แบรนด์ในเครือของ LVMH อย่างเซรีนะครับถึงกับถอดลิซ่าออกจากหน้าเว่ยแล้วก็ไม่โปรโมทอยู่พักใหญ่เลย ไม่มีบิลบอร์ดไม่มีอะไรขึ้นมาทั้งสิ้น มีแต่คนอื่นขึ้นไป แตกต่างจาก Bvlgari ที่สวนกับดราม่าทำนองว่า ถ้าไม่ซื้อไม่สนับสนุนก็ไม่ต้องมายุ่ง คือ CEO ของแบรนด์คุณบาร์บี้เนี่ยเป็นคนออกหน้าแทนเลยด้วยซ้ำไป จริงอยู่ช่วงเริ่มต้นดราม่าใหม่ๆนั้นอาจจะมีการถอดออกมาถอดรูปของเธอ น่าจะเป็นคำสั่งจากเบื้องบน เพื่อรักษายอดขายแล้วก็ไม่ให้กระทบกระทั่งกัน แต่หลังจากนั้นออกมาเหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าเนี่ยคือคนของเขาเขาต้อง keep คนของเขาเอาไว้ แบรนด์ต้อง keep เอาไว้ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง 4 5 6 7 8 เราก็ว่าทางนู้นเขาไม่ได้ เพราะว่าทางนู้นเขาก็จุดติดเร็วกันเหลือเกินพอทาง Bvlgari ตั้งหลักได้นะครับก็เลยสวนกลับไปเลย แล้วก็ไม่สนใจด้วยทำตลาดต่อไป โดยไม่สนด้วย ถึงแม้ว่าจะมีคนมาขู่ว่าถ้าไม่ถอดลิซ่าออกจาก Bvlgari เขาจะไม่สนับสนุน แล้วก็จะคว่ำบาตร Bvlgari ในจีน คุณ CEO Bvlgari ก็ไม่สนใจ คือเธอไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรคนอื่นเขาซื้อได้นี่ เออ ทำไมอะ <laughs> ส่วนแบรนด์นะครับที่อยู่กับลิซ่ามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกคือกริบมาก และก็ฝังใจใครต่อใครหลายคนมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าสนุกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแต่ยังทำไม่เสร็จเลย แล้วพบกันคลิปหน้าครับ